Skin ปลดล็อก skin ทั้งหมดครับ เห็นไหมครับระเบิดอะไรฮาขี้แตกขี้แตนครับ ระเบิดอะไรตัวฮาขรีแตกขี้แตนออกมา ถ้าเป็นภาษาโปเกมอนเขาเรียกฮาคินะครับ ระเบิดพลังฮาขี้แตกขี้แตนออกมา เสร็จปุ๊บถามว่าเดิมมันออกนอกตัวเราเก็บเข้าไปในตัวเรา ไประเบิดภายในเป็นแจ่วฮ้อนกระบวนการที่มีประเสียนประแสเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็ได้มาเป็นยาชื้นยาชื้นก็แค่นั้นเองครับเสร็จปุ๊บพอได้ยาชื้นยาชื้นมันก็ได้ระหูดระหูดนะครับไม่ใช่รหัสนะครับพอได้ระหูดมาหนึ่งเส้นเท่านั้นแหละครับเราก็ตามไปตัวเส้นเดียวกันนี่แหละครับเดินเข้าไปหาภายในตัวเรา เห็นไหม มันจะไปยากอะไร เออมัวแต่ไปนั่งคิดนั่งจดนั่งจำนั่งเลคเชอร์ขาดลามาสาย ตลกแล้ว ไม่เบื่อมั้งเหรอ ทำไมต้องไปเป็นเวลาทำไมต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเวลา เวลาจริงมันไม่มีเวลา เมื่อเวลาจริงไม่มีเวลา เราใช้ในไหนเราใช้ในตัวเราลันวงจันทร์สิครับ งนไหมเนี่ยฮะ ไปต่อลำบากกับเราอ่ะฮะ ไปต่อลำบากตัวรันอ่ะ เนี่ยยังจะติดอยู่อีกก็มันไม่มีพอโอ้โหพ่อพ่อมันไม่มีพอพ่อพ่อไม่ดูอ่ะพ่อ พ่อพ่อดูมันไม่มีพ่อ มันไม่มีพ่อมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ดูนี่พ่อดูนี่พ่อยังจะอะไรอีกพ่อโอ้โห พ่อ พ่อเห็นเป็นพ่อเห็นเป็นพาพ่อ ฮะ เป็นโบกี้เบอร์ดี้ก็ได้อีเกิลก็ได้พ่อ โอ้โห เขาไปกัน act ไหนแล้วหลุมไหนแล้วพ่อมีตั้งห้า act คอรสอนหนึ่งสองสามสี่ห้าพ่อยังบอกว่าเป็นพา โอ้โหพ่อพ่อเล่นอย่างนี้เพื่อนตายพ่อ พ่อเล่นอย่างนี้เพื่อนตายครับเพื่อนไม่คดด้วย ทะเลาะตายหาเลย เอออย่าเล่นครับอย่าเล่นลุมนี้ครับไปเล่นถ้าเล่นก็เล่นกับตัวเองเป็นเป็นพาไปเล่นก็เล่นคนเดียวเดินก็เดินคนเดียว ไม่มีแคดดี้ด้วย อยู่ในบ้านน่ะแต่ให้ไปกับเพื่อนมันไม่ได้พ่อตาละสองร้อยสามร้อยเนี่ยมันไม่ได้ พ่อยังพาอยู่อ่ะ ตลดว่ะ พ่อไม่เอาใครอ่ะพ่อก็ไม่ต้องไปพ่อก็อยู่คนเดียวไปพ่อ โอ้โห งงไหมเนี่ย มีนะมีอยู่นะเออเอาเอา โธ่ ก็พี่จะเล่นพาพอพี่เล่นพา นึกออกไหมว่าหลุมสี่หลุมสี่พาสามอีเกิลเบอร์ดี้ เวลามันไปมันไปอะไรมันไปกันเป็นทีม มีแคดดี้มีเจื้อน มีไม้ ใช้เหล็กเท่าไหร่ พี่ไม่โหพี่พี่พี่อย่าไปพี่พี่ไม่ต้องไป พี่ไม่ต้องไปพี่อย่างนี้วงแตก ไปแบบนี้วงแตกครับ เล่นไม่ได้ครับ ชัดเจนนะ คือพี่ไปพี่ไปอยู่คอรสอนสองสามสี่ห้าไปหรือไปไปอยู่เบอร์สองไปอยู่ channel ห้ากับ channel สองพี่ ตรงนี้ channel หนึ่งไม่ได้พี่พี่ไปต่อกับ channel หนึ่งลำบากมากแล้ว พี่ยังจะพูดแต่ของเดิมของเก่าที่ที่เป็นคอรสอนบอทอที่ซ้ำซาก ซ้ำแซะช่ำแชะ เหนือนเมื่อล้านยังเอาไม่อยู่เลยพี่อ่ะ พี่เป็นมนุษย์ปลาสลิดได้ยังไงอ่ะพี่โอ้โห พี่ปลาสลิดอ่ะเออนี่มาแล้วใช้ได้เลยนี่นี่มันบอกว่าอ่านไม่ออกถูกต้องครับ แสดงว่าเข้าใจสูงมากนะครับคำว่าอ่านไม่ออก เพราะหัวเข็มมันไม่มีหัวเขียน โอ้เขายังชั่วหน่อยดีนะว่าเออ อ่านไม่ออก เห็นไหม เห็นไหมครับ พี่จะอ่านออกไม่ ไม่รู้แหละมี คือใช่อะคืออ่านไม่ออก ถ้าพี่อ่านออกพี่โคตรจะเพี้ยนรั่วมั่วกาวแป๊ก ไปรบ ซุปเปอร์เพี้ยนอ่ะ มันอ่านไม่ออกหัวเขียนมันไม่มีตัวหัวเขียนดูมันมีที่ไหนแล้วหัวเขียนน่ะ มันขีดเขียนไปเรื่อยมันมันอะไรมันลายเส้นไปเรื่อยอ่ะโอ้ เออ ไม่ไหวอ่ะพักเถอะพี่ไป channel นะไป channel ที่อะไรนะ ไม่รู้แหละไปตลาดโซตลสตลหครับไปไปตลสตลหครับไปตรงนั้นครับเผื่อจะรอด มาตรงนี้นะไม่รอดพี่ ไม่งั้นพี่ก็ต้องไปคอมเมนต์ไปดูคอมเมนต์ช่องสองช่องห้าพ่อนะพี่ไปเลย พี่ไปดูก่อน พี่ไปดูก่อนว่าเขาไปกันถึงไหนแล้วนึกออกไหม เขาไปกันถึงไหนพี่ยังอยู่ที่ไหนอยู่พี่ เข้าใจปะ อย่าลืมว่ามันมีรหัสระหูที่ผมวางไว้ให้มีครสหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าพี่ไปช่องสองช่องห้าแล้วพี่ไปลากแต่คอมเมนต์อย่างเดียว พี่ไปดูให้อิ่มเลยพ่อ เข้าใจยัง พี่ไปดูให้อิ่มเสร็จพี่ไปวนอีกสองรอบแล้วยูเทิร์นแล้วถามว่ามีร้านกล้วยแขกอยู่ตรงซ้ายมุมเมืองไหม ซ้ายมุมเมืองนะไม่ใช่ซ้ายมุมแมงนะ ไปดูซ้ายมุมเมืองออกมีร้านกล้วยแขกขายไก่ทอดไหม เออ เสร็จได้ไก่ทอดแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกพอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วสั่งอะไรครับชาดันยันอย่าไปสั่งชาดำเย็นสั่งชาดำยันแล้วตบด้วยปูชินอนเมื่อวานผมก็ทำคลิปไว้ให้ดูอยู่ว่าปูชินอนกินแล้วเป็นยังไง พี่ตลกว่ะ พี่ตลกพี่ตลกเกิน พี่ไม่จบ พี่จบไม่ได้เพราะว่าพี่ไปกับเพื่อนเจื้อนไม่ได้โอ้โหไม่อยากจะพูดละ โอเคนะพอนะอย่าให้เห็นอีกนะถ้าเห็นอีกก็ไปช่องสองช่องห้าแต่ถ้าพี่เข้าช่องสองช่องห้าไม่ได้พี่ไปช่องช่องอะไรครับช่องสามกับช่องสี่ พี่เอ้ยทีนี้พี่จะไม่เจออะไรแล้วทีนี้เราไม่ต้องอะไรพี่ไปดูอะไร ก็หลงโป่งโป้ง ช่องสามกับช่องสี่ก็หลงโป่งโป้งมากคุณไปดูเลย ถ้าถ้าไม่มีไม่มีว่าจะต้องไปอะไรต่อแล้วชีวิตนี้ชีวิตนี้จะได้อยู่แค่ ปลาสลิด ไม่สามารถที่จะไปต่อได้กับเพื่อนเจื้อนเลย พี่ไปเวลาพี่ไปนั่งผมให้ไปเลยผมให้พี่ไปเลยว่าสามสี่เพื่อนเจื้อน ผมนับถือพี่เป็นเพื่อนเจื้อนพี่ไม่นับถือตัวเองพี่ไม่นับถือใครแล้วแต่พี่ครับ จบนะครับ ไปนั่นน่ะนัดนัดแนะกันให้ดีแล้วไปกระหลงโป้งในช่อง สามช่องสี่ แล้วก็ไปพัฒนาไอ้ช่องสอง กับช่องอะไรช่องห้า แล้วค่อยมาช่องหนึ่งครับ จบนะนี่คือแนะแนะให้แบบโอ้โหปูทางให้เดินปูแบบว่าปูพรมเลยนะครับ ทางให้เดินโรยด้วยกลีบกุหลาบฉาบด้วยเพชร ตกสะเก็ดด้วยทอง แล้วก็แถมอะไรแถมดอลลาร์ให้อีกต่างหาก จบนะ โปรยปลายด้วยเทรดมาเทรดมานะเนี่ยคริปโตมาเอาเหรียญมากองแล้วเอากี่เหรียญมาโปรยปลายมาห้อมล้อมเลย พี่ยังไม่ตื่นอีกอ่ะโอ้ไม่รู้จะว่าไงดีนะ พี่ไม่ตื่น พี่ไม่ตื่นเพื่อนพี่ก็อย่ามาฉุดรั้งเพื่อนเจื้อน ถ้าพี่ฉุดรั้งเพื่อนเจื้อน โอ้ เพื่อนเจื้อนเขาก็ไม่เอากับพี่หรอกครับผมบอกได้เลยเขาไม่ไปตามพี่หรอกเขาจะไปตามคอรสอน ถ้าเป็นคอรสอนที่ไม่ใช่มาจากคอรสอนของ ที ที เอ็ม หรือพิธีธรรมด้วยเป็นคอรสอนของเพื่อนเจื้อนก็คือเป็นจรสอนของใครของใครครับ เห็นไหมฮะ คอรสอนของใครของใครก็คือเป็นเอกภาพเป็นเอกเทศเป็นเอกอุ เห็นไหมครับเอกภาพนะครับ เออ ก็จันสันจันลงไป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 จบนะโอเคนะเข้าใจตรงกันแล้วนะ โอเคนะเข้าใจตรงกันแล้วว่าอะไรว่าต้องไม่เข้าใจไม่ต้องไปรู้มันไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาตำราไม่ต้องครูบันไม่ต้องขันลั่นวัน มนุษย์สอนไม่ได้ ไม่ต้องเข้ามาวุ่นวายครับ ถ้าวุ่นวายมันไม่จบแล้วมันเป็นเรื่องนอกตัวเรา ผมจะไม่เถียงเลยว่านอกตัวเราใช้ครูบันขันลั่นวันนี่ผมบอกได้เลยผมเป็นคนแรกเลยว่าถ้าอยู่ในวงสนทนาบอกว่าจำเป็นมากในการที่จะดำรงดำเนินชีวิตภายนอกตัวเราว่าเรื่องของครูบันขันลั่นวันแล้วก็ตำแหลผมเจอมาแล้วครับ ผมนั่งอยู่ในวงของดวงดาวต่างๆดาวล้อมเดือน ไม่รู้ว่าเดือนคือยังไงแต่ว่าดาวล้อมครับ ดาวเนี่ยเจิดจรัสเจิดจ้าเจิดจรัสเจิดจ้าเจิดจรัสไม่มีเบรกครับ ไม่ตัดไม่เบรกไม่แซวไม่ฆ่าไม่ทำลายส่งเสริมสนับสนุนไปต่อได้เดือนจึงเด่นเป็นประกายดาว